มาดูหมายนี้กันครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ อุ้ย อุ้ย <laughs> อ่ะ โอ้โห โดนหัว โดนหัวเลยน้องก้าวจัดการอยู่ครับผม น้องก้าวจัดการอยู่นะ น้องก้าว น่าจะได้ปะ บ่หูเนาะ <laughs> ก้าวบอกว่าบ่หูครับ เอา สวยสวยลูก สวยครับ ฮะ เอ้ยช่างเขาอ๋อของเขาติดเหรอ ของเราไม่ติดนะ อย่าโดนหัวลุงนะ เอาไปจัดไป นู่น ประมาณ50 เมตรครับ ก้าวตีไปฝั่งเนี้ย ลูกตีไปตรงๆเนี่ย ลมนะ ถ้าจะให้ตีตามลมเราต้องไปอยู่ฝั่งโน้นนะ ดึงเลยลูกดึงเลยของเราไม่ต้องกลัวขาด ไม่ขาดแล้วถักเก้า ลองให้หมดอ่ะ ลองลอกใหม่ลองคันเบ็ดใหม่คัน190นะ190 บาทนะครับผมจับถนัดมือฮะ ไปเลยน้องเก้า ทางไหนอ่ะโอ้โห ข้ามครับ <laughs> ดูยื้อยื้อยื้อโอ้โห ยื้อเลยลูกยื้อเลยดึงเลย ดึงเลยลูกดึงเลยดึงเลยนั่นแหละ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงครับ ไปไป เยี่ยมแบบนี้แน่ ต้องไปอยู่ฝั่งโน้นอ่ะเพราะว่า โอเคลูกเยี่ยมเยี่ยม อ่ะตี แบบนี้แหละไกลเฮ้ ฝีมือระดับเทพ ฝีมือระดับเทพครับ จัดไปลูกดึงขึ้นมาให้หมด ตีไปครับ สวย แจมแจมครับ แจมแจมครับ ของน้าเขา ติดกอหญ้ามั้งน่ะ <laughs> ของน้าติดกอหญ้านะ ของเราไม่ติดนะครับโดยน้องก้าวครับ สวยครับลูก จัดไป ไปเรื่อยๆนะลูกนะ นั่นแหละลากสวยผลงานกำลังจะมา ตอนนี้ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน <laughs> ตัวโตๆเนี่ยมีไหม มีให้ก้าวสักตัวไหมฮะ ลากมาลูกลากมาดึงมาเลย มีก้าวสักตัวไหม เอาไปครับลูก จัดไป ดู ไหน <laughs> ขึ้นฝั่ง โอ้โหขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่ง ปลาแม่งขึ้นฝั่งครับเอาใหม่ครับน้องเก้า ท่าสวยครับ ได้การเลยนะเนี่ยเนาะ ฝากติดตามน้องก้าวด้วยนะครับสวัสดีครับ